สวัสดีครับ กลับมาพบกับ เด็กนอกบอกเล่าของ Channel Bikbenlee อีกเช่นเคย อี พี แล้วเนี่ยเราพูดไปแล้วเรื่องของการเกิดภาวะ culture shock
อือฮึ
หรือ reverse culture shock
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ถ้าใครฟังถึงตรงเนี้ยก็น่าจะรู้จักอาการ homesick แล้ว
อืม
ใครยังไม่ได้ฟังกลับไปฟังดูย้อนหลังได้นะครับผมเราจะแบ่งเป็น part ๆให้เลย เป็นประโยชน์กับคนที่จะไปทำงานหรือไปเรียนที่อเมริกาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ที่เราทิ้งกันเอาไว้คือเราจะพูดถึงเรื่องการทำงาน
อือฮึ
พาร์ทไทม์อ่ามีหลายคนแบบว่าอยากรู้มากว่า
ไปอยู่ต่างประเทศแล้วหางานทำได้ไหม
มันหางานทำยังไง วันนี้ผมขอแบ่งออกเป็น part นี้ก่อนนะ การทำงานพาร์ทไทม์ก่อนนะพาร์ทไทม์เนี่ยก็จะมีหัวข้อหลักก็คือ
อืม
หนึ่ง แบบถูกกฎหมาย
อืม
สอง แบบผิดกฎหมายนะครับ โดยผม จะขอยกให้กับพลอยเขาเป็นผู้บรรยายใน อี พี นี้
ผู้บรรยายเลยเหรอ
เพราะว่าเขาเคยหางานมา
อ๋ออ๋อ
ทุกแบบ ทีนี้ขอพลอยเริ่มก่อนเลยครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวพลอยขอพูดถึงเรื่องหางานแบบถูกกฎหมายก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเด็ก international student แบบเราอย่างเงี้ยเราไม่สามารถทำงานแบบถูกกฎหมายได้ เราไม่สามารถแบบเดินไปร้านเอ่ออะไรก็ตามหรือห้างร้านค้าที่เขาเปิดรับสมัครพนักงานแล้วไปสมัครงานนี่ไม่ได้ เพราะเราไม่มีเลขโซเชียลไม่ไม่สามารถแบบหัก tax ได้ ดังนั้นวิธีเดียวที่เราจะสามารถหางานได้ก็คือหาจาก on campus เช่นเป็น reception อยู่ในห้องสมุดหรือว่าอยู่ใน bookstore ต่างๆ แบบสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับ student ในโรงเรียนก็คือเอ่อเป็นอาชีพหมดเลย ตอนนั้นพลอยเรียนภาษาอยู่ เขาก็จะประกาศว่าเขาอยากได้ reception เขาก็จะเอ่อแปะโพสต์ไว้อะไรอย่างเงี้ยโปสเตอร์ไว้แล้วก็ไปอ่านแล้วเราก็ไปสมัคร
อ่า
หรือว่าตอนที่พลอยเรียน graphic design คณะพลอยก็มีแปะเหมือนกันแปะโพสต์ว่าเขาอยากได้ graphic design ออกแบบโปสเตอร์ให้กับของทั้งมหาลัยแล้วก็ไปสมัครอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือถ้าใครอยากได้งานแบบถูกกฎหมายก็พยายามหาดูค่ะว่าแบบเออมันมีสมัครนะอะไรเงี้ยพวกโพสต์ต่างๆ
เขาพูดง่ายว่าไปตามบอร์ดที่เขาแปะครับหรือว่าในเว็บไซต์เขาก็จะมีแปะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเข้าระบบการสัมภาษณ์งานเหมือนสัมภาษณ์งานเลย
ใช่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 ก็คือสมัครเข้าไปเพราะว่างานแบบเนี้ย ทั้งเด็ก international student หรือว่าเด็ก local ก็สามารถสมัครได้ดังนั้นอ่ะคู่แข่งเยอะมากเนาะเอ่อวิธีการสมัครเขาก็สัมภาษณ์ทั่วไปว่าแบบเรามีไหวพริบในการรับมือสถานการณ์ต่างๆสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วเพราะเราต้องทำงานบริการอะไรเงี้ยยกเว้นแบบเป็น
อ่า
graphic design ก็คือเขาจะเอา skill อย่างเดียวแต่ว่าพลอยไปสมัครหลายๆที่แต่ว่าเอ่อพลอยไม่ได้งานนะคะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยเอ่อพลอยก็เลยต้องไปหางานอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นงานที่ถือว่าผิดกฎหมายก็คือเป็นเด็กเสิร์ฟนั่นเอง
Part ต่อมาเนี่ยก็จะเข้าสู่การทำงานผิดกฎหมาย เพราะว่าถูกกฎหมายเนี่ยมันหายาก
หาหายากจริง
คู่แข่งเยอะ และผมต้องขอบอกก่อนว่าไอวีซ่านักเรียนที่เราขอไปเรียนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เราทำงาน
ใช่ใช่
ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม
แม้แต่แมคโดนัลล์ไปเป็นอะไรเงี้ย
ไม่ได้
ก็ไม่ได้นะครับ ตามกฎหมายคือไม่ได้
อือฮึ
แต่ที่เราได้ยินเวลามีคนไปเรียนต่างประเทศแล้วเล่าให้ฟังว่าเคยไปเป็นเด็กล้างจานหรือเคยไปเสิร์ฟไปอะไรเงี้ย
อ้าว
พวกเนี้ยคือเขาก็คือทำกันแบบไม่ถูกแหละ
อืม
นะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาอาจไม่ได้ตรวจ หรือเขาไม่ได้มาสนใจ
อืม อืม
ถ้าไม่มีคนแจ้งร้องเรียนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเนี้ยผมจะให้พลอยมาเล่าเลยว่าพลอยเนี่ยหางานทำยังไงแบบผิดกฎหมาย
อืม
ซึ่งงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยผมก็เคยหาทำเหมือนกันนะครับ
อือฮึ หาทำ
อ่าเรียกว่าหาทำของผมเนี่ยมันเริ่มจากการที่ผมอะเป็นอาการ homesick ที่ผมบอกเมื่อ อี พี ก่อนๆนะครับ
อืมอืม
ผมก็เลยเล่นดนตรีลง Facebook แล้วมีเพื่อนใน
อ่า
Facebook เขามาเจอแล้วก็บอกว่าทำไมนายไม่ลองไปสมัครที่วงที่ร้านนี่ล่ะเขาหาวงเล่นอยู่
อืม
ผมก็เลยไปลองออดิชั่นดู ก็จะมีพี่ๆนักดนตรีอ่ะ ผมก็ต้องไปเล่นให้เขาดูวันแรกก็
อืมก็คือออดิชั่นเลย
วันออดิชั่นเลย แต่แบบเหมือนกับเราเล่นกับวงเขาอะแล้วเขาก็จะดูเราว่าเราเล่นได้ไหม
อือฮึ
ซึ่งพอเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็บอกผมวันนั้นเลยว่าโอเคสรุปพวกกูรับมึงเล่นนะ ก็เฮ้ย
ทำครั้งเดียวด้วย
ครั้งเดียวด้วย
โอ้
ก็คือได้ ซึ่งการเล่นดนตรีผมอะมันก็จะเล่นสัปดาห์ละครั้ง เล่นทุกวันศุกร์เที่ยงคืนถึงตีสอง
อือฮึ
วงผมจะขึ้นเล่น
อือฮึ
แล้วก็จะมีพวกงานพวกงาน Thai Night
อื
งาน Thai Night เนี่ยคืออะไรในซานฟรานเนี่ยมันจะมีหนึ่งเดือนมี
ม หนึ่งครั้งใช่ไหม
อยู่หนึ่งครั้งอยู่หนึ่งเสาร์แหละ ซึ่งในงาน Thai Night เนี่ยมันจะรวมคนที่อยู่รอบๆเมืองที่อยู่รอบๆซานฟรานเลย
แค่เด็กวะแค่เด็ก
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เหมือนกับเป็นเป็นไทย community เป็นเหมือน connection แล้วก็บางทีก็จะมีงานแบบพวกเขาจ้างมา
อ๋ออืม
งานแต่งคือที่เรามาเนี่ยจะสรุปว่าถ้าการหางานเนี่ยถ้าคุณมี
อือฮึ
skill ที่แบบเรียกว่าความสามารถพิเศษอ่ะ
อือฮึ
บางทีอ่ะมันก็เป็นการพาร์ทไทม์ให้คุณได้
อือฮึ
นะครับ ผมเล่นดนตรีสองชั่วโมง สิ่งที่ผมได้ก็คือผมได้กินเบียร์ฟรีไม่อั้น
อือฮึ
ที่ร้านเบียร์เหล้าฟรี
แล้วก็ได้ข้าวกลับบ้านด้วย
นักดนตรี ได้ข้าวมากิน แล้วก็ได้สังคม
อืม
เพราะว่าการเราเป็นนักดนตรีอ่ะเราก็อยู่บนบนเวที
รู้จักคนเยอะ
ทุกคนก็จะเห็นเรา
อืม
ทุกคนก็จะรู้จักเรา
อือฮึ ของพลอยตอนนั้นเนี่ยพลอยปัจจัยหลักๆที่พลอยอยากทำงานก็คือพลอยอยากได้เงินค่าขนมเพิ่มอยากไปเที่ยวกับเพื่อนอยากไปซื้อของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มหางานงานแรกที่พลอยได้ก็คือเป็นงานร้านอาหารไทยใกล้บ้านเออใกล้บ้านแบบใกล้มากๆเดินมาได้ก็เลยลองแบบไปลองถามว่าแบบเออรับสมัครไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เป็นงาน เสิร์ฟงานแรกในชีวิตอ๋อเขาก็จะเริ่มจากให้เราเป็นเด็กเสิร์ฟก่อนนั่นแหละอืมก็ไม่ได้ให้รับ take order อะไรเพราะว่าเขาก็กลัวเราจะจำเมนูไม่ได้กลัวว่าเราจะแบบ
อืม
take order ผิดสั่งผิดเพราะว่าถ้าเกิดสั่งผิดนี่ก็เรื่องใหญ่เนาะเขาทำเมนูผิดขึ้นมาอะไรเงี้ยพอ
อืม
skill มันเริ่มได้เช่นเริ่มคุยสื่อสารกับลูกค้าได้เขาก็เริ่มให้เราไป take order แล้วแล้วก็บางทีก็ให้อยู่ทั้ง shift ไปเลย อืม
ผมจะเล่าอย่างนี้ว่าร้านอาหารที่นู่นอ่ะมันจะแบ่งตำแหน่งชัดเจน
อือหือ
นะครับ ตำแหน่งล่างสุดเลย ก็คือเป็นอ่า
เป็น bus
เป็น bus ก่อน bus คือเด็กเก็บจาน
อือหือ อือหือ
ขึ้นจาก bus มาเป็น runner
เป็น runner food runner
runner คือเด็กเสิร์ฟสามเป็น
เด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟเต็มตัวนะครับ
เป็น wait
และสี่คือเป็น reception
ใช่
ที่พาแขกไปนั่งโต๊ะซึ่งมันจะเรียงตามเกณฑ์นี้แล้วเงินค่าตัวจะได้ไม่เท่ากัน
ใช่
เมื่อก่อนผู้ใหญ่บอกว่าไปต่างประเทศไปล้างจาน
อือฮึ
อันนี้เราไปมาแล้วนะไม่มีล้างจาน
มีแต่เม็กซิกันเขาล้างจาน
นะ ล้างจานเราโดนเม็กซิกันเขายึดครองไปนะครับเราไม่มีตรงนี้ ที่ได้ไหนๆก็เล่าเรื่องนี้แล้วมาเข้าถึงเรื่องเงินบ้างดีกว่าว่า
อืม
ค่าตัวเนี่ย เยอะไหมเป็นเด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวพลอยขอ พูดถึงค่าแรงคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปสมัครงานที่มหาลัยเราจะได้ค่าแรงขั้นต่ำซึ่งค่าแรงขั้นต่ำก็อยู่เขาจะคิดเป็นรายชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงละสิบเหรียญสิบห้าเหรียญเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่ที่เนาะแต่ว่าพอเราทำงานผิดกฎหมายเนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วเขาก็จะให้ค่าแรงรายวันค่าแรงรายวันพลอย base อยู่ที่ยี่สิบเหรียญทั้งเอ่อต่อ shift shift หนึ่งก็ทำงานเป็นกะเนาะอ่ากะเช้าหรือกะเย็นเนาะยังไม่รวมทิปซึ่งถ้าเกิดวันไหนแขกเข้าเยอะก็ได้ทิปเยอะก็ได้แบบวันละร้อยวันละสองร้อยอย่างเงี้ย max สุดที่พลอยเคยทำได้คือสามร้อยต่อวัน
อือฮึวันละสามร้อยเหรียญ
อืม
ก็ประมาณ เก้าพัน บาท
อืม
คิดคร่าวๆนะวันละ เก้าพัน บาทนะครับ
อืม
อันนี้คือแบบยุ่งมากๆไม่ใช่
นั่นยุ่งยุ่งเลยอะ
ไม่ใช่ทุกวันนะ
ไม่ทุกวันต้องมีแบบ
อ่า
big party เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทีนี้ก็จะบอกกันว่าที่พลอยบอกค่าแรงถ้าคุณไปแบบผิดกฎหมายอ่ะเขาก็จะเหมาคุณใช้ว่าเหมาแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
สมมติคุณต้องคุณต้องทำงานเสริมหมดแปดชั่วโมงเขาเหมาแปดชั่วโมงยี่สิบเหรียญ
อืม อืม
แต่ถ้าคุณมีใบ Social Security แบบถูกกฎหมายเขาต้องจ่ายคุณเป็นชั่วโมง
ใช่ อืม
คุณได้ชั่วโมงละสิบเหรียญคูณแปดไปก็แปดสิบ
อือหือ
ต่างกันไหมฮะยี่สิบเหรียญแปดชั่วโมงกับแปดชั่วโมงได้แปดสิบ
อือหือ อือหือ
ต่างกันเยอะยังไม่รวมทิปนะที่เนี่ยขยายว่าขนาดว่ายังไม่ได้เป็นรายชั่วโมงไล่เป็นเหมา
อือหือ
วันที่ยุ่งๆก็ได้สามร้อยเหรียญ
อือหือแต่ถ้าวันที่แย่ที่สุดนะ
นะครับ อืม
ก็ร้อยประมาณนั้น
อ่า worst case ก็
อะ
สามพัน บาท
ประมาณร้อยอะไร
ต่อวันอ่ะ มาทางฝั่งนักดนตรีอ่ะ นักดนตรีผมอะ
อ๋ออ๋อ
ผมเล่นสองชั่วโมงเที่ยงคืนถึงตีสอง หารต่อวงมาแล้วนะผมได้ประมาณคนละสามสิบเหรียญ
อือหือ
สองชั่วโมงสามสิบเหรียญ
อือหือ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีมีทิปมาเนี่ย หัวหน้าวงก็จะเก็บใส่กองกลางไว้แล้วก็เอาไว้ไปเลี้ยงฉลองกันเพราะว่าทิปมันไม่สามารถมานั่งแบ่งได้
อือฮึ อ๋อ อือฮึ
เขาให้มาทีก็หนึ่งเหรียญ
อืม
สองเหรียญห้าเหรียญมันจะมาแบ่งกันยังไงในวงในวงมีสี่คนห้าคนแล้วก็เล่นกันแบบ ไม่ไม่เท่ากันอะ
อืม
week นี้เล่นห้าคน week นี้เล่นสามคนเล่นก็เลยแบบว่าใครว่างก็ขึ้นมาเล่น
อือฮึ
นะครับก็เลยบอกว่างั้นเงินทิปอะก็รวมไว้ไปไปกินข้าวด้วยกันก็ง่าย
อืม
นะครับก็ ถ้าเทียบต่อชั่วโมงมาแล้วนักดนตรีก็เหมือนจะได้
ก็งานที่จริงก็สบายกว่าด้วยเพราะว่าไม่ต้องเก็บโต๊ะไม่ต้องเก็บจาน
เยอะกว่า อ่ะ อ่ะ
แล้วคือพลอยก็เคยทำงานร้านเดียวกับที่พี่บิ๊กเขาเล่นดนตรีซึ่งการทำงานที่ร้าน ที่เป็นผับเงี้ยมันก็ไม่ใช่จะสนุกเลยก็ไม่สบายไงถามว่า
นะ
compare กับพี่บิ๊กเล่นสองชั่วโมงเขาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมาก
คือ ถ้าเป็นงานไทยไนท์ผมจะได้อยู่คืนละร้อยเหรียญสามพันบาทเล่นสองชั่วโมงเท่ากันื
อ ม
สามพันบาทแต่จะเป็นเล่นแบบวงยืน
อืม
ถ้าเล่นทั่วไปก็เล่นวงนั่งแต่ถ้าไปเล่นอีเวนต์ต่างหากข้างนอกก็จะได้อยู่ตกคนละร้อยเหมือนกันร้อยเหรียญ
อืม
ก็จะเล่นอยู่ประมาณอีเวนต์ก็เล่นอยู่สามชั่วโมงไม่เกินนี้ นะครับ
อืม
ก็ถ้าคนที่มีความสามารถพิเศษผมก็แนะนำว่า คุณลองไปหาอะไรทำดูอย่างผมมีพี่คนนึงที่รู้จัก เขาเคยทำงานอยู่ร้านตัดผม เขาก็ไปอยู่ที่นู่น
อืม
ก็เปิดรับจ้างตัดผมที่บ้านเลย
รับตัดผมครั้งละเท่าไหร่
คนไทยก็ตัดผมเขารับครั้งละ ยี่สิบเหรียญ
ในขณะที่ถ้าไปตัดข้างนอกเขาจะคิดเท่าไหร่นะห้าสิบป่ะ
ถ้าตัดของทั่วไปอ่ะเขาคิด ห้าสิบถึงหกสิบ เหรียญก็ไม่แปลกว่าทำไมสังเกตฝรั่งผมไม่ไม่ค่อยตัด หรือบางคนตัดก็ตัดสั้นไปเลยเพราะมันแพง
มันแพง
ก็ตัดเองบ้างอะไรบ้างแต่ผมไปเจอพี่คนเนี้ยเขาคิดแค่ยี่สิบเหรียญแถมไม่ได้มีสระผมนะตัดที่บ้านเขาอะตัดเสร็จก็คันๆกลับมาสระผมที่บ้าน
เออ อืม อือฮึ
ก็คือเราต้องก็ต้องปรับตัวเอา
อือฮึ
ถ้าใครมี skill ในการซ่อมท่อซ่อมอะไรงี้
โอ้อันนี้เป็น skill ที่ดีมาก
skill ที่ดีมาก skill ที่นี้เลยคือช่างทั้งหลาย
ใช่
ช่างไม้ช่างซ่อมช่างอะไรเงินดีอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะเรื่องการทำงาน part time full time มาพูดถึงเรื่องของ
อือฮึ
worst case ในการทำงานร้านอาหารล่ะ มีอะไรบ้างนะครับอ่าของผมเนี่ยมุ่งตรงนะ
อืม
ผมไม่ค่อยเจอ ผมเล่นดนตรีอ่ะผมไม่ค่อยเจอ
พลอยก็ก็เจอคือก่อนหน้านี้พลอยทำงานที่พลอยพลอยทำงานสองงานพลอยทำงานที่ร้านอาหารไทยแล้วก็ไปทำงานที่ร้านอาหารจีน บางทีก็โดนโกงค่าแรงเหมือนกัน
เราผิดกฎหมายอะ เราพูดอะไรมากไม่ได้
ใช่ อืมอืมอืมจะเอาไม่เอาอะไรประมาณนั้นอ่ะ
นะครับก็อืม ก็ประมาณนี้หนักสุดก็คือไม่ได้ค่าตัว
ใช่
ทำงานฟรีเนี่ยก็คือมันก็เป็นเรื่องที่เรา
ใช่
ต้องดิ้นรนเอง
คือแบบเหนื่อยอะทำงานแบบแปดชั่วโมงอย่างเงี้ย
<laughs> ผมจะบอกว่าไงอ่ะเออ ถ้าคุณรู้สึกว่าอะไรมันไม่แฟร์คุณนะผมบอกเลยคุณก็คุยเขาเลยว่าเราไม่ต้องทำ
มันไม่แฟร์เราก็ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องไปง้อครับเราก็ไปหาใหม่
ใช่ อืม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 
นะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าไม่เป็นไรทนได้เอาประสบการณ์ก็ทนช่วงนึง
อือหือ
เราไปทำแต่ถ้าเหนื่อยไม่ไหวไม่ต้องทนครับเพราะมีคนที่เขาแฟร์กับเราเยอะแล้วก็ต่อมาเนี่ยถามว่าไปทำงานพวกเนี้ยมันได้อะไรบ้างกับเราตัวเรามันได้อะไรไหม
อืม
ถ้าเทียบระหว่างเรียนอย่างเดียว กับไปทำงานด้วย
อืม
อืม
คือที่จริงแล้วอ่ะพลอยอ่ะอยากที่จะแนะนำให้ทุกคนพยายามสมัครงานให้ถูกกฎหมายเนาะที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอันนั้นมันเป็น skill ที่เราสามารถเอาไปใส่ในเรซูเม่ได้ว่าในมหาลัยเนี่ยเราเคยผ่านตำแหน่งนี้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 มาดังนั้นอ่ะ
อืม
first job อ่ะของเราอ่ะมันก็จะได้ง่ายขึ้นเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเรามีการทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยมี
อืม
communication ที่ดีเพราะจะเน้นเรื่อง communication มากๆเลย แล้วก็เออเป็นเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเนาะในการทำงานกับต่างชาติได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามามองในมุมของเป็นเด็กเสิร์ฟเนี้ยถามว่ามันได้ skill ไหมได้นะได้ skill หลายๆอย่างเลยสำหรับพลอยพลอยก็ได้ skill time management ได้ skill การคุยต่อรองอะไรอย่างเงี้ยแล้วของพี่บิงอะได้
อืม
skill อะไรบ้าง
นี่ดนตรีครับ ได้สังคม ได้ connection ได้เพื่อน ผมมองว่าการทำทุกอย่างเนี่ย เราได้อะไรกลับมาแล้วแหละนะแต่อย่าไปมองให้มันยิ่งใหญ่
อืม
มองว่าสุดท้ายปลายทาง พอเรามองกลับมา เรามาไกลแค่ไหนแล้ว
อืม
นั่นแหละที่ผมที่ผมโฟกัสก็แค่นั้นนะครับ ไม่ได้มองว่าจะวิ่งเล่นแล้วต้องไปเป็นศิลปิน <laughs> ไม่ ไม่ได้มองขนาดนั้นสำหรับ part ของการงานพาร์ทไทม์ก็มีอยู่เท่านี้แหละ
อือหือ
ถ้าใช้ลง detail อ่ะมันมันลงได้มันเยอะเยอะมากๆนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดราม่ามากกว่า
ก็เป็นดราม่านะครับ
<laughs>
เอาว่าถ้าถ้ามันมีคนสนใจเยอะ เราก็จะมา
อืมอืมอืม
ลงให้กันในเรื่องไหนใครสนใจกันเยอะ ผมก็จะมาคลายให้มันลงลึกอีกนะ
ใช่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาละกัน
อ่า สำหรับ part หน้าที่เราพูดเนี่ย
อือหือ
จะเป็น part เกี่ยวกับการทำงานแบบ full time แหละ
อืม
อ่างาน full time ก็คือคุณเรียนจบ คุณสมัครงานถูกกฎหมายเลย
อืม
สมัครเข้า company เลย
อืม
ทำงานเป็นออฟฟิศ
ใช่
เต็มตัว ไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม อืม
ไม่ได้ไปต้องไปเสิร์ฟแหละ
ใช่
อ่ะเรามาดูกันว่าทำยังไง สมัครเข้าไปยังไง
อืม
สัมภาษณ์ยากไหม
อืม
และมันมีเงินเดือนอ่าที่จะได้เริ่มเท่าไหร่
อ่า ต่างกันอยู่แล้ว
อ่าอันเนี้ย part หน้าเนี่ยผมยกให้พลอยอ่ะคนเดียวเลยเพราะผมอะเรียนจบผมบินกลับไทยพลอยก็ทำงานต่อนะครับสำหรับ part นี้นะครับ ใครที่สนใจหรือใครที่รอติดตาม อี พี หน้านะ
อืม
กด Subscribe นะครับ ให้กับช่อง Bikbenlee เอาไว้ได้เลยนะครับ
อือหือ
ก็กดเป็นกำลังใจให้พวกเราแหละนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Yes.